อันนี้นะคะที่ครูก้อยทานอยู่ทุกวันเนาะ OvaAll นะคะ พอฉีกซองนี่ เพราะว่าวิตามินทั้งสี่เม็ดเนี่ยมันถูกรวมกันอยู่ในซองเดียวกันนะคะ แล้วก็มันจะมี softgel สองตัวด้วยนะคะ ที่เป็น คิว เท็น กับเป็น fish oil ตัวเนี้ยมันก็จะมีความชื้นในลักษณะของ softgel พอมันไปสัมผัสเห็นไหมคะเนี่ยมันก็จะติดสีของของ softgel ของ คิว เท็น แต่ตัวนี้มันเป็น folic ล้วน มันก็จะข้างในส่วนประกอบมันจะเป็นสีขาว แต่ตัวนี้ค่ะ อ่าเห็นไหมคะ ตัวนี้มันเป็นวิตามินรวม นี่พอมันไปสัมผัสมันก็อาจจะมีสีดำๆอย่างนี้ได้นะคะ เพราะว่าในเม็ดนี้มันมีวิตามินรวมแล้วก็มันมีธาตุเหล็กด้วย พอมันสัมผัสอะไรที่มันเป็นความชื้นนะคะ ธาตุเหล็กมันก็จะสีดำๆ เนี่ยแบบเนี้ย นะคะ อ่าไม่อันตรายใดๆค่ะแม่ เพราะว่าแคปซูลที่ครูก้อยเลือกใช้มันคือเวจจี้แคปซูลนะคะ ซึ่งเป็นแคปซูลที่ปลอดภัยต่อคนที่เตรียมตัวตั้งครรภ์ คือแคปซูลทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยมันจะไม่ใช่เวจจี้ก็คือไม่ได้ทำจากพืชนะคะ เวลาย่อยมันจะแข็งมันจะย่อยยาก สำหรับเวจจี้เนี่ยลักษณะเนื้อแคปซูลมันจะนิ่มๆ สังเกตดูนะคะ พอเวลาลงไปที่หลอดอาหารมันจะแตกตัวทันทีนี่คือข้อดีนะคะทำให้ดูดซึมได้ง่าย เพราะฉะนั้นเวลามันสัมผัสกับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างที่จะ sensitive กว่า อ่าแต่ไม่อันตรายใดๆนะ สังเกตไหมคะนี่มันจะเป็นอย่างนี้ อ่าครูก้อยก็ทานได้ปกติ นะคะ ขอกินน้ำแป๊บ ทานได้ปกติเลย ไม่ใช่เชื้อรานะคะ มันคือสีของวิตามินของธาตุเหล็กอ่ะ